กูเห็นไอ้คนที่ชอบมันเอากูไปด่า มันชอบด่าพวกมึงว่าโง่ กูเห็นคอมเมนต์มีคนส่งมาให้แล้วกูก็ไปอ่านคอมเมนต์ เขาบอกว่าคนที่เชิญกูไปบรรยายอ่ะ ไอ้พวกนั้นนะพวกโง่ ที่เชิญกูไปบรรยายพวกโง่ พวกมึงที่นั่งฟังกูก็พวกโง่ คนแต่ละคนที่เชิญกูไปบรรยายคือพวกโง่ ไม่ฉลาดเพราะเชิญคนอย่างกูไปบรรยาย บางคนเนี่ยพูดถึงขั้นว่าใครเชิญกูไปบรรยายเนี่ยชีวิตจะซวยไป7 วัน 3 วัน 7 วัน ก็อีพวกเพจอะไรอีพยูนอะไรอีอะไรนะอีติชื่ออะไรกูก็จำชื่อไม่ได้แล้วกูก็ลืมไม่ได้สนใจอะไรอีพวกที่ด่ากูนั่นแหละ แต่ละเพจที่เขาตัดคลิปกันอะ แล้วมึงดูนะไอ้ที่มันด่าว่าโง่นะมึงดูนะ มหาวิทยาลัย หน่วยงานราชการ อาคารรัฐสภา ห้างร้านกิจการเจ้าของบริษัท มึงดูแต่ละที่นะอบจ.อบต.ตำรวจ โรงพยาบาล ทหาร มึงว่าองค์กรเนี่ยองค์กรระดับประเทศเท่านั้นเลยนะ แต่มันบอกว่าพวกศาลใช่ศาลด้วย อีพวกเนี่ย บอกว่ากูเนี่ย ใครเชิญกูไปอีพวกเนี้ยพวกโง่ มีมันกลุ่มเดียวที่ฉลาด เพราะว่าเกลียดกู ก็เลยฉลาด เรือนจำใช่ ล่าสุดนี่สลากกินแบ่งรัฐบาลติดต่อมาแล้วนะ กองสลากกินแบ่งรัฐบาลติดต่อกูมาเรียบร้อยแล้วจะให้กูไปบรรยาย กูจะหิ้วกระโถนเข้ากองสลากกินแบ่งรัฐบาลเร็วๆนี้ ให้หวยแม่นเกินไง จะรวบตัวกูแล้วทุกวันเนี้ย หาคนเล่นแล้วจะรวบตัวกูแล้วให้กูไปดีนะไม่เชิญกูไปหมุนเลขนะ งวดประจำเพื่อนวันที่1เลขที่งวดประจำวันที่2ประจำเดือนมกราคม2568เลขที่ออกถ้ากูไปหมุนนี่ฮาเลยนะกูบอกให้ ฮาเลยถ้ากูไปหมุนเนี่ย เชิญกูไปหมุนเลขนี่ฮาเลยนะ เล่นเป็นแต่ TikTok เอาไว้ด่าคนอื่นทำแบบสร้างสรรค์ไม่เป็น ทำได้แต่แบบทำลาย แล้วล่าสุดเนี่ยกูเห็นเมื่อวันก่อนเนี่ยอีธิดาวานอนอะไรกับอีพวกไอ้แก้งก้อนอะไรพยูนอะไรเนี่ย อีข่าวออนไลน์อะไรเพจออนไลน์ข่าวออนไลน์อะไรเนี่ย กูเห็นแบบ เอากูไปด่าว่าเมื่อก่อนมีคนดูเป็นหมื่นสองหมื่นเดี๋ยวนี้คนดูเหลือ 2,000 ไม่มีใครติดตามแล้วพูดวนๆซ้ำๆ มึงแหกตาดูสิตอนนี้มีคนดูอยู่กี่คนหมื่นกว่าคนเนี่ยใน TikTok นี่ แหกตาดูนี่ เนี่ยใน Facebook มีอยู่ 2,400 คนเนี่ย ใน YouTube มีใน YouTube มีคนดูอยู่ 2,800 คนเนี่ย มันเกือบจะ 20,000 คนแล้วเนี่ย มึงไม่แหกตาดูล่ะ ไหนล่ะที่มึงบอกว่า 2,000 คน กูจะเล่าให้ฟังนะกูอยากอธิบายมากลูกขอเล่ากูขอเล่ากูขอเล่ากูอยากเล่า กูขอแบบ อวดความโง่ของไอ้กลุ่มพวกนี้หน่อย ความโง่ของกลุ่มนี้นะ มึงฟังนะมึงฟัง ฟังดีๆนะลูกนะผมกูจะอธิบายให้ฟังลูก นี่นะ น้ำตกหนูเห็นไหมลูกแล้วก็มีพุทธรูปใช่ไหม พุทธรูปองค์นี้นะ พระพุทธรูปองค์นี้หนักมาก น่าจะประมาณ50 โลได้มั้ง40-50 โลได้หนักมาก เพราะเป็นหล่อปูนตัน ซื้อมาจากโคราชเนี่ยพุทธรูปองค์เนี้ย ซื้อมานานแล้วแต่วางไม่ได้เพราะไอ้น้ำตกเนี่ยคุณเอเขาให้มา คุณเอเขาให้มาแล้วพระเนี่ยวางทับบนน้ำตกไม่ได้เพราะมันเป็นไฟเบอร์ วางเนี่ยมันจะหงายท้องมันเบา พระเนี่ยลูกศิษย์ก็เลยมาออกเหล็กทำฐานเพื่อวางพระเหนือน้ำตก จะได้ไม่ไปค่อมน้ำตกไว้ แล้วจังหวะเนี่ยกูเอาปลั๊กที่เขาใส่เครื่องออกเพราะบ้านกูมีเครื่องออกเขาออกเหล็กที่นี่กูเอาสายที่ต่อกับเครื่องป๊อกเนี่ยเสียบกับปลั๊กพ่วง ซึ่งมันใช้กระแสไฟสูงมันเสียบกับปลั๊กพ่วงไม่ได้เพราะปลั๊กพ่วงมันรับแรงไฟไม่ไหวก็ฟิวขาด พอเวลาฟิวขาดทีนี้ทุกอย่างมันดับหมด ยกเว้นโทรศัพท์มันไม่ดับแต่ปลั๊กเสียบสายโทรศัพท์ปลั๊กอะไรจ่อจงจ่อจอเนี่ยมันดับหมดเลย เสียงก็หายทีนี้มันก็ค้าง เพราะไฟมันตก พอเวลามันค้างทุกอย่างภาพมันค้างหมด คนก็ตกเหลือ 2,000 คน จังหวะโบ๊ะบะ ควาย อีพวกช่องที่เกลียดกูต่างๆเนี่ย กำลังไถนามาเจอกูพอดี ควายกำลังไถนา แล้วก็มีเจ้าของเนี่ยจูงมาเจอกูพอดีปกติควายเนี่ยเห็นคนเต็มไปหมดเลยในทุ่งนา มายืนดูกูไถนา มายืนดูพวกมันไถนาก็บังเอิญไปเห็นพอดี จากเดิมเนี่ยโอ้คนเต็มทุ่งเลยยืนล้อมดูเราไม่เคยอัศจรรย์มันกำลังไถนามาเจออ้าวทำไมวันนี้คนน้อยวะ จาก 20,000 คนเหลือ 2,000 คน ก็เลยตกใจรีบเลิกไถนาวิ่งกลับบ้านร้องแรกกระเชอไปป่าวประกาศให้ฝูงควายในคอกตัวเองฟัง ว่ากูเนี่ยยอดไลฟ์สดตก เหลือ 2,000 คน ควายตกใจ ดีใจตกใจ รีบไปบอกควายในคอกตัวเอง วันนั้นเลยไม่ได้ไถนาเลยไถนาได้ครึ่งเดียวเจอคนน้อย ไม่เคยเห็นมาก่อนยายก็เลยวิ่งกลับเข้าคอกตัวเองควายในคอกเดียวกันก็เลยดีใจว่าไม่มีใครมาฟังมาแล้ว คุยกันในคอกควายนะคุยกันในคอกควาย ควายที่เหลือก็ไม่ได้มาดูว่าจริงหรือไม่จริงเพราะอยู่ในคอก ไม่ได้ออกมาเพราะมัวแต่เคี้ยวเอื้องอยู่ มัวแต่เคี้ยวเอื้องเคี้ยวหญ้ามัวแต่จมอยู่ในปลักควายอยู่ ก็เลยอะไรก็เลยเชื่อโดยดุษฎี ไม่คิดจะวิ่งออกมาไถนาแบบเขา ก็เลยเชื่อตามนั้นว่าจริง ถ้ามันไถมาถ้าวันนั้นมันออกมาเองนะมันไม่เชื่อเขานะมันจะเห็นว่าคนเนี่ยกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้วเพราะแค่ไฟมันตกเฉยๆ น่าสงสารนะไถนายังไม่เสร็จแล้ววิ่งเข้าคอกไปบอกชาวบ้านชาวบ้านก็เชื่อไอ้ควายที่เหลือก็เชื่อด้วย ควายในคอกเดียวกันก็เชื่อกันหมดก็มันอยู่คอกเดียวกันอยู่เนาะ อีที่เหลือก็มัวแต่เคี้ยวเอื้องเคี้ยวหญ้าอยู่ไงขี้เกียจออกไงไม่อยากจะดูเขากูเชื่อเลยชอบอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิม ก็เลยเอาซะเลย กูไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นคำหยาบเลยนะ เดี๋ยวจะมาหาว่ากูด่าคำหยาบไม่ได้นะกูยังไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นคำหยาบเลยแม้แต่คำเดียว แต่ยกตัวอย่างคำว่าคำหยาบให้กูดูสักคำที่เมื่อกี้เนี่ย ไม่มีนะ